สวัสดีค่ะ คุณเบี้ยว คุณไบร์ท
แกไปเอาธูปมาให้ฉันหน่อยสิ ฉันจะไหว้เตี่ย
ค่ะ
นี่ ลูกปัด อากงก็เสียไปตั้งนานแล้วอะ เธอจะมามัวเสียเวลาอยู่ที่นี่ทำไม ไปอยู่กับฉันดีกว่านะ ฉันสัญญาว่าฉันจะเลี้ยงดูเธอให้สุขสบายเลย ดีไหมจ๊ะ
ขอบคุณค่ะ แต่ ไม่เป็นไรดีกว่าค่ะคุณไบร์ท
เล่นตัวดีจริงๆนี่
ไอ้ไบร์ท ทำอะไรก็ให้มันน้อยๆหน่อย วันเนี้ย วันเปิดพินัยกรรมนะ
แล้วไงอะป๊า
ฉันเหนื่อยใจแกจริงๆรอให้มันพ้นวันนี้ไปก่อนได้ไหมวะ
โอเคป๊า นู่น น้องสาวป้ามานู่นแล้วนู่น
แหม เฮีย มาไวเชียวนะ ปกติไม่เห็นมาไวอย่างนี้เลยนี่ หรือเพราะว่าเรื่องสมบัติละมั้ง
ใช่ใช่ใช่ปกติแปะเบี้ยวไม่ค่อยว่างมาอะไรแบบนี้นี่นา
พูดแบบนั้นก็ไม่ถูก ฉันมันยุ่งงาน ไม่ค่อยมีเวลาว่าง ไม่เหมือนพวกแกการงานไม่มีทำเป็นแม่ไม้ เกาะมรดกผัวกินไปวันๆนี่คงจะหมดตัวแล้วมั้ง ถึงได้โผล่มาที่เนี่ย
สุดยอดป๊า
เฮีย วันนี้วันไหว้เตี่ยนะ เราอย่ามาพูดอะไรกันแบบนี้เลยดีกว่า
โอ้โหเฮ้ยตัวเองเริ่มก่อนแท้ๆ พอสู้ไม่ได้ก็พูดอย่างเงี้ยเหรอตลกอย่ามาตลก
ไอเฮียไว้ยศตุ๊กตา
ทำไม ทำไม
ช่างหัวหมามัน
ขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะ ที่มาไหว้คุณเฉินในวันนี้ ไม่นึกไม่ฝันว่าจะมากันครบเลยนะคะเนี่ย ฉันอยากให้ทุกคนมาไหว้คุณเฉินด้วยใจ เพราะว่าถ้าจะมาหวังสมบัติเนี่ย เกรงว่าจะตกมาอยู่คนเป็นภรรยาอย่างฉันซะหมด ส่วนพวกคุณเนี่ย น่าจะอดกันนะคะ
รู้สึกมั่นใจจังนะ ฉันอยากจะรู้จริงๆ ว่าจะมั่นใจได้นานแค่ไหนสายเลือดของเตีย ยังไงมันก็ต้องดีกว่าหนูตกถังข้าวสารอยู่แล้ว นางมิก
แหม ปากคอเราะร้ายจังเลยนะคะคุณเบี้ยว ฉันได้ข่าวมาว่าคุณเฉินเนี่ยผิดหวังในตัวคุณมากที่สุดเลยนะคะ แล้วแบบนี้เขาจะแบ่งมรดกให้คุณไหมนะ
นางมิก จะพูดอะไรก็ให้มันน้อยๆหน่อยนะ เฮียเขาแก่รุ่นพ่อกันแล้วนะ
อ๋อเหรอคะ จริงๆแล้วฉันเนี่ย มีศักดิ์เป็นถึงแม่เลี้ยงของพวกคุณสองคนเลยนะ เรียกฉันแม่สิ เรียกแม่สิจ้าลูก
มาแล้วค่ะ
ๆช้าจังเลยนะลูกปัด แต่ก็ดี มาทันเวลาที่พวกระเบิดยุคโบราณพวกนี้กำลังจะระเบิดพอดี
อะไรนะคะคุณมิก
ช่างมันเถอะ สมองอย่างเธอคงยังไม่เข้าใจอะไรพวกเนี้ย จุดธูปเรามาให้ฉัน
ค่ะ
คนใช้อย่างแกไม่ต้องไหว้หรอกไหว้ไปก็เสียเวลาเปล่า
เอ้า ไม่ได้ยินที่แม่ฉันพูดหรือไง หูตึงเหรอ
เออค่ะ
ไปกันเถอะไบร์ทอีกเดี๋ยวอ่ะคุณปอคงเปิดพินัยกรรม
ได้ครับปะอย่าลืมเล่นไปเสิร์ฟน้ำฉันนะจ๊ะ
ฮ่า ไม่ทันแฮะ
คุณปอ
ลูกปัดนี่ ทำไมมาอยู่ตรงนี้คนเดียวอ่ะแล้วคนอื่นไปไหน
คือ ฉันอยากนึกถึงความทรงจำดีๆที่เตี่ยมีให้ฉันนะคะ ส่วนพวกคุณคุณเขาไปรอกันที่ห้องพินัยกรรมเรียบร้อยแล้ว
โอเค งั้น นะ เรามาไหว้คุณเฉินกันดีกว่า
โอ๊ย อีนางคนใช้มันหายไปไหนเนี่ย หิวน้ำจะแย่อยู่ละ นี่อบรมสั่งสอนมันยังไงเนี่ยฮะนางมิกซ์
ก็ไม่ได้สอนอะไรนะคะ แต่ฉันมักจะสอนตัวเองว่าห้ามด่าคนอื่น คุณพี่พุทธาก็ควรจะเอาอย่างดิฉันบ้างนะคะ
นี่ แกนี่มันปากหมาจริงๆเลยนะ กล้าว่าม้าฉันขนาดนี้เลยเหรอ
นึกไม่ถึงเลยนะคะเนี่ย ว่าเด็กเมื่อวานซืนอย่างคุณตุ๊กตาจะกล้าพูดอะไรแบบนี้ด้วย
ม้า หนูทนมันไม่ไหวจริงๆแล้วนะ ขอตบมันสักหน่อยเถอะ
เอาสิ แม่ก็หมั่นไส้มันอยู่เหมือนกันเนี่ย เรื่องสมบัติ เดี๋ยวยังไงก็ต้องเปิดพินัยกรรมอยู่ละ ขอตบมันสักทีก่อนเถอะ
มาแล้วค่ะ ขออภัยที่ช้านะคะ พอดีฉันเจอคุณปอข้างนอก
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณปอ เชิญนั่งก่อนสิคะ
ครับ
นี่ รีบเอาน้ำมาให้คุณผู้หญิงเขาสิ ป่านนี้คงจะหิวกระหายแย่ละ
ค่ะ คุณมิก ขอโทษค่ะ
อุ๊ย ขอโทษด้วยนะคะคุณพี่ สงสัยพื้นมันจะลื่นนะคะ
นี่แกจงใจใช่ไหมนางเมก
ก็นิดหน่อยอะค่ะ แล้วจะทำไมอะคะ
ม้า ถ้าทำนายมันไม่ได้เนี่ย ก็ทำคนใช้ของมันแทนสิ
เออ จริงด้วย ยังไงอ่ะก็คนบ้านเดียวกันอยู่แล้ว โอ๊ย ถ้าแกจะโทษนะ แกไปโทษเจ้านายแกนู่น
เออผมว่าพอดีกว่านะครับ เราอย่าใช้กำลังกันเลย
คุณจะมายุ่งอะไร อย่าลืมนะว่านี่มันเรื่องของคนในบ้าน
พอพอพอ เรารีบเปิดพินัยกรรมเตี่ยแล้วแยกย้ายกันเถอะ ฉันไม่อยากมานั่งเสียเวลา ไร้สาระ
เห็นด้วยครับป้า เอาเวลาไปทำอย่างอื่นดีกว่า
ดีครับ งั้นเรามาเริ่มเปิดพินัยกรรมกันเลยดีกว่านะครับ ถ้างั้นก่อนอื่นก็เชิญคุณผู้หญิงทั้งสองคนนั่งก่อนเลยครับ เอาละครับ ถ้างั้น
เดี๋ยว นางคนใช้เนี่ยมันยังอยู่ที่นี่ได้ยังไง นี่มันเรื่องคนในครอบครัว ออกไป
เอ่อ คุณพุทธาครับ คุณลูกปัดต้องอยู่ในการเปิดพินัยกรรมด้วยครับ เป็นคำสั่งที่กำชับผมเอาไว้ก่อนที่คุณเฉินจะเสีย
อะไร คนใช้อย่างมันจะไปได้อะไร
ผมก็ไม่รู้สิครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าพวกคุณไม่ตกลง พินัยกรรมก็จะไม่ถูกเปิด
แล้วพวกคุณจะกังวลทำไมล่ะคะ ยังไงยายลูกปัดก็ไม่ได้อะไรไปอยู่ดี ให้เขายืนฟังเป็นพยาน ก็ไม่เห็นจะเป็นไรเลย
ฉันตกลง
คุณพุทธาล่ะครับ ตกลงหรือเปล่า
อืม
งั้นผมจะเริ่มเปิดพินัยกรรมเลยนะครับ สมบัติทั้งหมดของคุณเฉิน ตกเป็นของคนคนเดียวครับ
ไม่นะ มันจะเป็นแบบนั้นไม่ได้
มันมันอาจจะเป็นของเราก็ได้บ้า
มันไม่ใช่ของเราหรอกไอ้ไบร์ทแกจำไม่ได้หรือไง ว่าฉันเคยทำอะไรกับเตี่ยไว้
<laughs> นี่ ฉันบอกแล้วไงคะ ว่าให้พวกคุณทำใจซะ เพราะไม่ว่ายังไง ทรัพย์สมบัติทั้งหมด ก็ต้องตกเป็นของฉันคนเดียวอยู่ละ เอาละค่ะ คุณทนาย ไหนๆก็ไหนๆละ ประกาศมาเลยดีกว่าค่ะ ว่าคนคนนั้นคือใคร
ได้ครับ สมบัติทั้งหมดของคุณเฉิน จะตกเป็นของ คุณลูกปัดครับ
อะไรนะ อ่านผิดหรือเปล่า อ่านใหม่เดี๋ยวนี้
ผมอ่านไม่ผิดหรอกครับ สมบัติทั้งหมดที่คุณเฉินถืออยู่ จะตกเป็นของคุณฟาริดา อ๋อ เผื่อพวกคุณสงสัยเนี่ย ในนี้มีจดหมายแนบมาด้วย เดี๋ยวผมจะอ่านให้พวกคุณฟังนะครับ ถึงคุณเบี้ยว ไงไอ้ลูกชาย แกคงไม่คิดสินะว่าแกจะไม่ได้อะไรจากฉันเลย แต่ว่าฉันมีเหตุผล
อืม ป้าเมื่อไหร่จะมาวะ โอ้ยเดี๋ยวก็มีคนมาเห็นหรอกป้า
ไปไปได้แล้วได้แล้ว
โอ้ยป้าสร้อยหยกกับสร้อยมุก โอ้ย โอ้ยนี่สร้อยมุกไม่มีทองด้วยป้า
ไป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 
ป้านำเลยป้า
คุณเบี้ยวคุณไบร์ทจะไปไหนคะ คุณเฉินอาการหนักมากเลยนะคะ
มันเป็นหน้าที่ของแกแกก็ดูแลไปสิฉันน่าจะไปติดต่องานฉัน
แล้วของที่คุณสองคนเอาไปคือ
เรื่องของฉัน ฉันเป็นลูกเตี่ย ยังไงเตี่ยก็ให้ฉันอยู่แล้ว
หรือว่าเธอจะไปอยู่กับพวกฉันล่ะเอาปะ อยู่ดูแลคนแก่ไปก็เสียเวลาเปล่า ไปอยู่กับพี่ฉันดีกว่าไป
ไม่เป็นไรดีกว่าค่ะคุณไบร์ท ฉันมีหน้าที่ต้องดูแลคุณเฉินค่ะ
ก็แล้วแต่แกกันแล้วกันไปเถอะลูกมาเก๊ารออยู่
โอเคป้า
พวกแกขโมยของของฉัน เพราะงั้น นั่นคือสิ่งสุดท้ายที่ฉันจะให้พวกแก เอ่อของคุณเบี้ยวหมดแล้วครับ
โถ่เอ้ย
เป็นเพราะป้าแหละ นี่ถ้าเราอดทนอีกแค่ครึ่งปีนะเผลอๆเราได้สมบัติมากกว่านั้นอีกป้า แล้วทำไงทีเนี้ยเอาไง แผนการที่จะเอาสมบัติมาฟื้นฟูธุรกิจ ฮะพังไม่เป็นท่าเลยป้าป้าจะเอาไง
ไอ้ไบร์ทกลับไปพูดที่บ้านมันได้ไงวะ
โอ้ย
ส่วนของคุณพุทธา
อ๋อยประตูบ้านอยู่ไหนวะเนี่ย
โอ้ยแม่ เมาตาลายหมดแล้วเนี่ย
โอ้ยฉันแม่แกนะนางนี่ เฮ้ย กระเป๋าฉันทำไมมาอยู่นี่วะเนี่ย
เออ นั่นสิ ของหนูด้วย
นี่หมายความว่าไงวะคนใช้ อ๋อ
คุณเฉินมีคำสั่งว่าให้ไล่คุณสองคนออกจากบ้านค่ะ เพราะว่าคุณสองคนใช้เงินเยอะเกินไป แล้วในกระเป๋านี้มีเงินจำนวนหนึ่ง คุณเฉินบอกว่าให้คุณสองคนปรับปรุงตัวค่ะ
เฮ้ยอะไรวะ นี่เตี่ยไล่ฉันออกจากบ้านเหรอ ฉันเป็นลูกเตี่ยนะเว้ย
ใช่ค่ะ คุณเฉินบอกว่าคุณสองคนใช้เงินการเที่ยวแล้วก็กินเหล้ามากเกินไป แล้วก็กลับดึกทุกคืนค่ะ ฉันขอตัวก่อนนะคะ
โอ๊ย
มา แล้ว แบบนี้จะเอายังไงอะ
โอ๊ย เตี่ยนะเตี่ยทำอย่างนี้ได้ยังไง เตี่ยจำไว้เลยนะ ฉันจะไม่มาเหยียบที่นี่อีกเลยคอยดู แกตายไปคนเดียวเลยไป
กองกองทำแบบนี้ทำไมเนี่ยกอง กอง มาแล้วแบบนี้จะทำยังไงอะ เอ้า มาไปไหน
ไปหาโรงแรมนอนสิ จะนอนข้างถนนหรือไง
รอด้วย รอด้วย
ฉันตัดแกออกจากตระกูลไปนานแล้ว นั่นคือทั้งหมดที่เขียนถึงคุณครับ
พ่อม้าคนเดียวเลยอะไม่อย่างนั้นนะป่านนี้หนูรวยไปนานแล้ว
โอ๊ยแกก็เที่ยวอยู่กับฉันเนี่ยจะโทษฉันคนเดียวได้ยังไงฮะ
เอ่อถ้าอย่างนั้นผมขออ่านต่อนะครับ คุณมิก
คุณมิกซ์จะไปไหนแล้วคะ วันนี้คุณเฉินอาการหนักมาก ไม่รู้ว่าจะอยู่อีกนานไหม ยังไงคุณมิกอยู่ดูใจคุณเฉินก่อนนะคะ
นี่ลูกปัด เธอจะให้ฉันอยู่ทำไมล่ะ เธอก็อยู่ไปสิจ๊ะ ฉันจะออกไปหาความสุขใส่ตัวซะหน่อย หรือต่อให้ฉันอยู่เนี่ย คุณเฉินเขาก็ไม่ฟื้นขึ้นมาหรอกนะ อ๋อ แล้วฉันจะบอกอะไรให้อีกอย่างนะ ยาที่ฉันให้เธอเอาให้คุณเฉินกินทุกวันอะ มันไม่ได้ช่วยให้คุณเฉินอาการดีขึ้นหรอกนะ มันแค่จะช่วยให้คุณเฉินตายไวขึ้นเท่านั้นเอง แล้วสมบัติทั้งหมด รวมทั้งบ้านหลังนี้ ก็จะตกเป็นของฉันด้วย ไปก่อนนะจ๊ะ
คุณเฉินนี่ น่าสงสารจังเลยนะคะ
ฉันรู้เรื่องแล้วล่ะลูกปัด เธอไปหากระดาษมาเขียนจดหมายให้ฉันทีนะ
ฉันถึงได้เขียนจดหมายนี้ไว้ เพื่อใช้เป็นหลักฐานสำคัญยังไงล่ะ จบแล้วครับ
ไม่ ฉันไม่ยอม ฉันต้องได้สมบัติทั้งหมดสิ ฉันเป็นเมียคุณเฉินนะ
ตามกฎหมายแล้วเนี่ย ถ้าเกิดว่ามันเป็นสินสมรส มันก็ใช่แหละครับ คุณจะได้รับส่วนแบ่งครึ่งหนึ่ง แต่ในกรณีนี้เนี่ย คุณมิกซ์ไม่ได้ถือครองอะไรร่วมกับคุณเฉินเลย เพราะอย่างนั้น คุณถึงไม่ได้ส่วนแบ่งใดๆ
นี่ ยายลูกปัด แกรีบยกสมบัติทั้งหมดให้ฉันเดี๋ยวนี้นะ นี่คือคำสั่ง
คุณมิก
เร็วสิ
โอ้ย จะเอาไปคนเดียวได้ไง แกต้องให้ฉันกับพ่อที่เป็นลูกกับหลานด้วยสิ
ใช่ ฉันก็เป็นลูกเตี่ยเหมือนกัน ฉันก็ต้องได้ส่วนแบ่งของสมบัตินี้ด้วย
นางคนใช้ ถ้าแกไม่แบ่งนะ แกโดนดีแน่ แกรีบพูดยกสมบัติทั้งหมดให้พวกฉันสิ คุณทนายเป็นพยาน เร็วสิ
นี่ คุณปัด คุณท่านน่ะรักคุณเหมือนลูกแท้ๆเลยนะ ถึงแม้คุณจะเป็นหญิงรับใช้ก็เถอะ เพราะงั้นในตอนนี้ คุณทำสิ่งที่คุณต้องการได้เลยนะ ไม่จำเป็นต้องฟังใครทั้งนั้น คุณจำได้ไหม ว่าคุณใช้นามสกุลอะไร
นามสกุล หรือ ที่คุณท่านให้ฉันเปลี่ยนนามสกุล
ใช่ ในที่นี้ทั้งหมดเนี่ย คนที่มีนามสกุลเดียวกับคุณท่าน ก็มีแค่คุณเท่านั้น เพราะงั้นไม่แปลกหรอกที่คุณท่าน จะยกทรัพย์สมบัติทั้งหมดให้กับคุณ บ้านหลังนี้ ทรัพย์สมบัติทั้งหมด รวมถึงธุรกิจ ทั้งหมดเป็นของคุณแล้ว คุณทำในสิ่งที่คุณสมควรทำเถอะ
ในฐานะที่ฉันเป็นหัวหน้าตระกูลเฉิน ฉันขอไล่ทุกคนออกจากบ้านหลังนี้ แล้วก็ห้ามไม่ให้ใครกลับมาเหยียบที่นี่อีก ส่วนคุณมิก คุณเตรียมรับกรรมไว้ได้เลยค่ะ เพราะว่าฉันจะฟ้องคุณให้ถึงที่สุด ไม่ว่าจะวิธีไหนก็ตาม
นี่ อีลูกปัด นี่แกกล้ามากนะ แกลืมไปแล้วเหรอ ว่าฉันคือเมียคุณฉัน
งั้นเหรอคะ งั้นคุณก็เอาชนะฉันในชั้นศาลให้ได้สิ เชิญค่ะ ก่อนที่จะโดนข้อหาบุกรุก พวกคุณด้วยค่ะ ไปสิคะ
เอาไงดีอะม้า
อุ้ยจะเอายังไงอะจะอยู่ให้มันฟ้องเราหรือไง ไปสิ
เดี๋ยวก่อนค่ะ นี่สำหรับเมื่อกี้นี้นะคะ ส่วนเรื่องในอดีตที่คุณสองคนกลั่นแกล้งฉันเนี่ย ฉันไม่สนใจหรอกค่ะ เพราะว่าคุณสองแม่ลูก ไม่ได้มีความสำคัญอะไรกับชีวิตของฉันอยู่แล้ว
ไม่เอาม้า อย่าเลย เรากลับกันเถอะ
ส่วนคุณสองคน ฉันได้ข่าวมาว่าติดหนี้พนันใช่ไหมคะ สมน้ำหน้าค่ะ
อีนี่นี่
เอาสิคะ ตบฉันสิ คุณได้รู้ว่าอำนาจของฉันกับคุณเนี่ยใครมันเหนือกว่ากัน
พอเลยไบร์ทมาทำเป็นเรื่องใหญ่มากกว่านี้
ก็ได้ป้า
เชิญค่ะ
จบแล้วสินะครับ
ขอบคุณคุณเฉินมากๆเลยนะคะ ฉันได้รับเกินมากกว่าที่สมควรได้เยอะเลยค่ะ
ไม่หรอกคุณ คุณน่ะสมควรได้รับมากที่สุดแล้วครับ
อืมงั้นเหรอคะ
ใช่สิครับ ก็คุณดูลูกหลานของคุณเฉินแต่ละคนสิ
อืมก็นั่นน่ะสิคะ แต่ฉันหวังว่าคุณเฉินคงไม่โกรธฉันที่ฉันทำแบบนั้นกับลูกหลานของเขานะคะ
ผมว่าคุณเฉินน่ะเขารักคุณมากเลยนะครับ เขาคงจะดีใจที่ได้เห็นคุณมีความสุขสักที
ค่ะ
ทีมงาน ทะเล้นฟิล์ม ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมมาจนจบ และถ้าหากใครชอบใจ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรอติดตามคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ